สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีของท่านที่ถือบัตรคนจนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสถานการณ์คลุมเครือว่าทางพรรคสองลุงนะครับไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วมาตรการบัตรคนจนจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับแล้วโดยเฉพาะในระยะหลังนะครับมีข่าวลือออกมานะครับว่ามาตรการบัตรคนจนจะโดนยกเลิกนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านได้ประกาศยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าได้มีการเสนอมาตรการนี้กับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็คือไฟเขียวให้สานต่อมาตรการนี้นะครับอย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าตอนนี้พรรคสองลุงเป็นพรรคเล็กๆนะครับจะทำอะไรก็ต้องไปเสนอพรรคร่วมนะครับแต่ปรากฏว่านโยบายบัตรคนจนนี้นะครับพรรคร่วมก็อนุมัตินะครับไม่ว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นข่าวดีอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับท่านที่ถือบัตรคนจนนะครับจะได้ใช้เงินกันไปแบบยาวๆนะครับในสมัยรัฐบาลใหม่นี้นะครับรัฐบาลท่านเศรษฐาหรือรัฐบาลเพื่อไทยนะครับและข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือท่านที่ถือบัตรคนจนทุกท่านนะครับจะได้รับเงินตามมาตรการของพรรคเพื่อไทยนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาททุกคนเลยนะครับอันนี้ผมยืนยัน 1,000,000% นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพุธที่ 6 กันยายน 2566 นะครับกฤษดาย้ำหารือคำแถลงนโยบายกับพรรคร่วมแล้วพร้อมสานต่อโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐชี้นโยบายรวมไทยสร้างชาติใกล้เคียงกับเพื่อไทยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าการประชุมครม.นัดพิเศษในวันนี้จะมีการพิจารณาเรื่องการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 11 กันยายนนี้ส่วนนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้หารือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วและได้นำนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติไปใส่ไว้ในนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาแล้วซึ่งนโยบายส่วนใหญ่มีความใกล้เคียงกันยืนยันยังคงจะดำเนินการสานต่อโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลที่ผ่านมาอันนี้เป็นการยืนยันจากท่านกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับและในส่วนข่าวลือที่บอกว่าท่านใดที่ได้บัตรคนจนนะครับจะไม่ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมขอยืนยันนะครับท่านที่ถือบัตรคนจนทุกท่านเลยนะครับได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาททุกคนอย่างแน่นอนนะครับเรียกว่าไม่มีตกหล่นแม้แต่คนเดียวเลยนะครับซึ่งนอกจากท่านกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะทำการยืนยันแล้วนะครับว่ามาตรการบัตรคนจนนี้จะต้องมีต่อไปในรัฐบาลเพื่อไทยนะครับยังมีท่านรัฐมนตรีอีกหนึ่งท่านนะครับที่ยืนยันข่าวในแนวเดียวกันนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าเป็นใครนะครับช่วงนี้มีข่าวแพร่สะพัดในสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่ารัฐบาลใหม่นะครับจะไม่มีการสานต่อมาตรการบัตรคนจนนะครับบางครั้งก็อาจจะรวมไปถึงเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้พิการด้วยนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีพม.
คนใหม่นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีพม.ของรัฐบาลท่านเศรษฐาหรือรัฐบาลเพื่อไทยนะครับเขาได้ประกาศข่าวดีสำหรับท่านทั้ง3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะครับกลุ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับทุกท่านจะได้รับสวัสดิการต่อเนื่องต่อไปแบบยาวๆนะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ได้รับข่าวมานะครับว่ารัฐบาลใหม่จะยกเลิกต้องถือว่าไม่ใช่ข่าวจริงนะครับข่าวจริงก็คือรัฐบาลใหม่จะสานต่อจากรัฐบาลเก่านะครับจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับข้อมูลนี้มาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับวราวุธลั่นบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการต้องมีต่อแม้เปลี่ยนเป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะว่าไปแล้วนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของมาตรการบัตรคนจนทั้ง2พรรคนะครับก็คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐนะครับก็ได้ร่วมรัฐบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้อย่าว่าแต่ยกเลิกเลยนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวจะต้องมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะครับเป็นข่าวของวันที่ 5 กันยายน 2566 นะครับวราวุธน้อมนำพระราชดำรัสให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์ยันสานต่อบัตรคนจนเบี้ยคนชราคนพิการชี้พม.งบน้อยแต่ภารกิจมหาศาลเมื่อเวลา 14.45 น.วันที่ 5 กันยายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นี่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณว่าวันนี้ถือเป็นบุญแห่งชีวิตอีกครั้งที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แนวทางหรือพระราชดำรัสที่พระองค์ท่านพระราชทานพรให้กับคณะรัฐมนตรีนั้นให้มีสติปัญญาในการทำงานขยันขันแข็งและมีความซื่อสัตย์เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนจะได้นำใส่เกล้าใส่กระหม่อมและถือเป็นภารกิจอันดับหนึ่งทำงานเพื่อชาติศาสนา กษัตริย์เพราะทุกอย่างที่เราทำล้วนอยู่ในพระเนตรพระกรรณและเชื่อว่าการตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเป็นแนวทางสำคัญของรัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีทุกคนต้องทำงานอย่างเต็มที่สำหรับการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตนถือฤกษ์เข้ากระทรวงวันที่ 6 กันยายนเวลา 15.30 น.หลังประชุมครม.เพื่อเข้าไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารส่วนแนวทางการทำงานรอหลังแถลงนโยบายตนจะเชิญผู้บริหารกระทรวงและข้าราชการมารับทราบต่อไปนายวราวุธกล่าวว่างานในกระทรวงอะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะสานต่อโดยเฉพาะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการยังมีอยู่เช่นเดิมขอรอให้รัฐบาลแถลงนโยบายก่อนซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมมีภารกิจมหาศาลแต่งบประมาณกลับสวนทางกันน่าเห็นใจจึงต้องหาวิธีว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานมีประสิทธิภาพและมีงบประมาณเพียงพอไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาหาเงินจะต้องดูภารกิจที่สอดคล้องกับเม็ดเงินด้วยในวราวุธกล่าวว่าครม.มีทั้งหน้าเดิมและหน้าใหม่ที่ผ่านมามีโอกาสพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาคนหน้าใหม่ที่เข้ามาก็เป็นกำลังสำคัญช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองเชื่อว่าแนวทางการทำงานของรัฐบาลคือการทำงานร่วมกันแม้มีความเห็นที่แตกต่างสุดท้ายปัญหาของประชาชนจะต้องถูกขับเคลื่อนนี่คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่นะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.คนใหม่ท่านประกาศยืนยันชัดเจนนะครับว่า มาตรการบัตรคนจน เบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยคนพิการนะครับจะต้องสานต่ออย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าสามมาตรการนี้กำลังจะโดนยกเลิกนะครับเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนนะครับไม่เชื่อท่านรัฐมนตรีจะเชื่อใครนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพรรคสองลุงนะครับตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยนะครับก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นะครับกับพรรคพลังประชารัฐนะครับของลุงป้อมซึ่งท่านเป็นต้นกำเนิดของมาตรการบัตรคนจนนะครับท่านคงไม่ยอมให้มาตรการนี้มันจบลงในขณะที่ท่านเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับโดยส่วนตัวผมมองนะครับดีไม่ดีนะครับจะมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทั้งสองพรรคลุงนี้ก็มีการประกาศว่าจะเพิ่มเงินบัตรคนจนให้ด้วยนะครับตอนหาเสียงโดยเฉพาะท่านลุงตู่นะครับจะเพิ่มให้ถึง 1,000 บาทนะครับ
สองสามีภรรยาอายุกว่า 70 ปี ชาวตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ปัจจุบันรับจ้างร้อยมาลัยดอกมะลินะครับนำเงินมาใช้จ่ายมีรายได้เพียงวันละ100กว่าบาทเท่านั้นครับและก็ไม่มีรายได้อื่นๆนอกจากเงินสวัสดิการของรัฐเงินจากการรับจ้างร้อยมาลัยถือเป็นรายได้หลักครับเนื่องจากตอนนี้ก็อายุมากแล้วจึงไม่สามารถไปหารายได้จากการรับจ้างอย่างอื่นได้ซึ่งนอกเหนือจากเงินที่รับจ้างร้อยมาลัยดอกมะลิก็จะมีเงินผู้สูงอายุเดือนละ600และเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกเดือนละ300หากรวมกัน2คนรายได้รวมกันประมาณ 1,800 บาทแม้ว่าจะเป็นเงินที่ไม่มากแต่ก็ยังพอเลี้ยงชีพในแต่ละวันได้ครับ
ค่ะ ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าได้เงินจากนั้นมาเราก็จะมาได้ค่าครองชีพที่เราแบบ ขาดแคลนอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยเรามาช่วยได้ค่าใช้จ่ายในบ้านได้เยอะ เหมือนเราจะไม่ต้องเดือดร้อนมาก จากที่เราแบบไงมันแค่เดือนละ600อะไรอย่างเงี้ยมันช่วยเราไม่ได้มากอะไรหรอกแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร ก็ถือว่าถ้าได้ตัวนี้มาก็ถือว่า ประชาชนก็จะค่อยยังชั่วขึ้นเยอะ
ล่าสุดตอนนี้ใกล้จะมีรัฐบาลชุดใหม่ใช่ไหมครับทั้งสองคนบอกว่าจำได้นะในการหาเสียงก่อนเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองที่เข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้บางพรรคคือหาเสียงไว้ว่าจะให้เงินผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นจากเดือนละ600เป็นเดือนละ 3,000 บาทก็อยากจะทำให้ได้จริงๆเหมือนกันเพราะเห็นว่าจะช่วยให้ความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุนั้นดีขึ้นจึงต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเร่งผลักดันเรื่องนี้ให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วเป็นเรื่องแรกๆครับ